สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะย่าจ๋าพาปลูกวันนี้พาแม่นะคะ มาเดินดูข้าว แดดร้อนค่ะ แดดร้อน แดดร้อนมาก ข้าวกำลังเริ่มเหลืองค่ะ เดือนหน้านี้ค่ะ ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ดูค่ะ เหลืองแล้ว น้ำก็ยังเยอะเนาะจะได้สูบน้ำออกแน่นอน ปีนี้ทำนาไม่ได้สูบน้ำเข้าค่ะ แต่ต้องสูบน้ำออก <laughs> ไม่งั้นต้อง พายเรือเกี่ยวข้าวค่ะ ต้องสูบน้ำออกแน่นอนเพราะน้ำเยอะมาก น้ำไม่มียุบเลยค่ะ นี่ฝนก็ไม่ตกมา เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่น้ำก็ยังไม่ยุบค่ะ คันนาตรงนี้เชื่อมหากันแล้ว เดินไม่ได้แล้วค่ะ ท่วมหมดแล้ว คลองไส้ไก่ กับนา มันดันกันแล้วค่ะ น้ำท่วมคันนา เดี๋ยวปีนี้ต้องปรับคันนาให้สูงขึ้นค่ะ
สูบไปบ่ได้เพราะ ของมันต่อกัน
นี่ค่ะ
ของมันต่อของนี่สูบมันเขานี่ก็ มันท่วมนี่
นี่ค่ะ พาแม่มาเดินดูข้าวดูนา ตากแดดซะหน่อย อยู่บ้านไม่ค่อยได้ตากแดดนะแม่ ต้องตากแดดบ้าง มันจะได้แข็งแรงเนี่ยค่ะ นี่วันนี้เป็นนางเอกชมทุ่งนา ค่ะ พามาดูข้าวดู นาดูมาไหว้เจ้าที่เด้อจ้า น้ำเยอะต้องสูบออกค่ะ คลิปนี้ก็พาแม่มาเดินดูข้าวเฉยๆค่ะ ข้าวแล้วก็ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ นี่วิวต้นตาลที่ย่าจ๋าชอบถ่าย วิวที่สวยนะคะ วิวต้นตาล ต้องอนุรักษ์ไว้ค่ะ นี่ค่ะข้าว เดี๋ยวตอน เย็นๆจะพามาเดินดูข้าวอีกทีนึง ตอนนี้มันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ แต่เหลืองแล้ว นี่ก็ไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ